เราเนี่ยมีแต่อยากให้คนนี้มาช่วย อยากให้คนนั้นมาช่วย ทำไมเราไม่มองย้อนกลับมาว่าเราเนี่ยแหละก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ เรานี่แหละก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้
สาธุเจ้าค่ะ ขอโอกาสคุณแม่ชีธวัลรัตน์ขยายความในเรื่องอัตหิอัตโนนาโถ การที่เรานำธรรมบทนี้ไปใช้ในเพศฆราวาสหรือเพศอื่นๆ เราจะสามารถนำไปประกอบได้ยังไงเจ้าคะ
อัตโนนาโถ ถ้าเราเป็นผู้ที่ทำงาน ทำงาน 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 หรือเรียนหนังสือก็ตาม หรือเราจะมีหน้าที่เป็นแม่บ้านในครอบครัวก็ตาม บทธรรมบทนี้ถ้าทุกท่านได้นำไปสู่จิตสู่ใจตัวเองได้ บอกเลยเป็นบทธรรมที่ประเสริฐมาก เราจะพึ่งตัวเองได้ เราจะไม่ฝากฝากผีฝากไข้ไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหน หน้าที่ไหน ทุกคนย่อมรู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้ว ว่าเราทำหน้าที่ตัวเองได้ถึงแค่ไหน เราทำงานของเราได้ดีแค่ไหน เราทำได้แค่ไหน เราทำให้มันสุดความสามารถ ถ้าเหนือจากนั้นเราค่อยไปพึ่งคนอื่น เพราะว่ากัลยาณมิตร หรือเพื่อนร่วมงานของเรา ก็มีไว้เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหวังพึ่งใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมด ไม่งั้นถ้าวันหนึ่งคนนั้นตายแล้วเราจะอยู่ยังไง ซึ่งบทธรรมบทนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ตั้งแต่ สมัยที่พระพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ฉะนั้นเราต้องฝึกเข้ามาฝึกเข้ามา พึ่งตนให้มันเป็นหลัก ถ้าเรารู้ว่าตนทำได้แค่ไหน เราทำแค่นั้น เราก็เกิดสุขแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเราสุดความสามารถเราได้แค่นี้แหละ เราก็จะไม่ทุกข์กับการที่เรามีอยู่เป็นอยู่ทุกๆอย่างเลย ถ้าเราอยากเกินจากนี้เราก็ต้องฝึกฝน ฝึกฝนภาคเพียรแล้วก็พยายาม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพยายามแล้วแต่ได้แค่นี้ ก็ให้เราอยู่อย่างเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตน แล้วเราจะมีความสุขกับทุกหน้าที่ที่เราทำอยู่นะเจ้าคะ